การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดโครงการ Happy mind เพื่อสร้างความสุขในที่ทำงานให้แก่พนักงาน ผ่านกิจกรรมการ Workshop งานศิลปะและการจัดดอกไม้แบบฮีลใจ เติมเต็มสุขภาพใจเชิงบวกรุ่นที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นโดยกองสถานพยาบาลฝ่ายบริการทรัพยากรบุคคล สายงานบริหารองค์กร ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปี 2567 ถึง 2571 ที่มุ่งเสริมสร้างการดูแลสุขภาพใจของพนักงาน ในกิจกรรมนี้มีนางมุกดาพิทักษ์สงคราม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการทรัพยากรบุคคล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมเปิดกิจกรรม และมีวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้ด้านศิลปะบำบัด การจัดดอกไม้โคริงกะ และนักจิตวิทยาองค์กร ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม Workshop จะได้ความรู้สึกผ่อนคลายไปกับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ การจัดดอกไม้โคริงกะ ซึ่งเป็นเทคนิคระดับสูงสไตล์ญี่ปุ่น และสร้างพลังใจเชิงบวก ซึ่งจะทำให้เกิดความเพลิดเพลิน มีสมาธิและจิตใจที่สงบ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน